ครับก็สวัสดีพี่น้องอาจารย์ช่างเหมือนเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ ลงมาชุดข้างนะครับ ชุดสายพานห้องสายพานของ ยามาฮ่ามีโอ หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ มีโอ หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ วันนี้ก็ นะครับเจอกับ อาการนะครับ เบิ้งเอาโหลดครับสภาพสายพานพี่น้อง นะครับ เบิ้งเอาเลยนะครับ นี่คือสภาพสายพานนะครับล้อหลังล็อกนะครับล้อหลังล็อกนะครับอ่ะ เป็นเศษชิ้นส่วนสะอายะมาอย่างสี่ละครับพี่น้อง นะครับ นี่คือเศษซากชิ้นส่วนในห้องสายพานที่รับงานเข้ามาเมื่อคืนนะครับ ก็ทำการรื้อถอดเมื่อคืนนะครับ เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นคือ ลูกค้าแจ้งว่าเพิ่งไป ซ่อม อ ชุดข้างมานะครับ ชุดข้างก็คือชุดนี้ทั้งหมดนะครับ ลูกค้าไปทำการซ่อมมานะครับ เพิ่งซ่อมมาได้ ไม่กี่เดือนหรอก เดือนสองเดือนนี่นะครับ นี่นะครับ โลโก้ยังไม่ลบเลยนะครับ ครับก็ ในชุดชามของตัวนี้นะครับ เป็นโอเคก็ เป็นยี่ห้อหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ของแท้ติดรถนะครับ สายพานนะครับ สายพานก็ ไม่น่าจะใช่ของแท้นะครับ ก็ดูจากเนื้องานแล้ว นะครับ จากประสบการณ์แล้วก็เนื้องานที่เราจับอยู่บ่อยๆนะครับ มันจะต่างกันนะครับ เนื้องานของแท้ของเทียมเราจับดูเราก็รู้ นะครับ รวมถึงการตีโลโก้ตีบาร์โค้ดนะครับ ตัวหนังสือมันจะต่างกันนะครับ ความคมนะครับ ความคมต่างกันนะครับ ชุดหมึกชุดสีก็ต่างกันนะครับ เนื้อผ้าเนื้ออะไรต่างกันหมดแหละนะครับ อ่ะนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเขาเพิ่งไปทำมานะครับ อ่ะมาดูเม็ดตุ้มนะครับ นี่นะครับ ดูสภาพเม็ดตุ้มเพิ่งทำมานะครับ เพิ่งทำมานะครับ เม็ดตุ้มก็บ่เปลี่ยนให้เขาเลยนะครับ เม็ดตุ้มจะแตกแล้วนี่ นะครับ เนี่ยหอดทองเหลืองแล้วพี่น้องเอ้ยหอดแกนกลางแล้วครับ เม็ดตุ้มแตกแล้วนะครับ แต่ยังไม่ถึงกับกระเด็นออกมาล็อกกับ อย่างอื่นนะครับ ยังไม่ค้างนะครับ หมดสภาพนะครับ ไหนบอกว่าเพิ่งทำมานะครับ อันนี้ก็สึก นะครับ ชุดนี้สึกทั้งหมดเลย นะครับ อ่ะมาดูชุดคลัตช์บ้างนะครับ ชุดคลัตช์ก็เหลือครึ่งหนึ่งนะครับ ชุดคลัตช์เหลือครึ่งหนึ่ง นะครับดูแล้วจะเป็นของแท้อยู่นะครับ น่าจะเป็นของแท้แหละนะครับ ชามคลัตช์ก็มีสึกแล้วก็เป็นรอยบ้างนะครับ อ่ะนะครับพอไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ ชุดแผ่นเลื่อนนะครับแผ่นเลื่อนแผ่น ซับเสียงตัวสไลด์นะครับก็ มีหลวมนิดๆนะครับ รวมทั้งหมดก็ มีเสียงดังก็แก๊กก็แก๊กบ้างนะครับ ทีนี้นะครับเขาบอกว่าเขาเพิ่งทำมานะครับ เพิ่งทำมาเอา ไอ้นี่ก็ไม่มีนะครับท่ออากาศก็ไม่ใส่ นะครับ ท่ออากาศไม่ใส่ ไส้กรองไม่มีนะครับ ไม่มีเศษซากของไส้กรองเลยนะครับ ก็เลย วิเคราะห์หาสาเหตุยากสักนิดนึงนะครับ ในมุมมองบางที เศษก้อนหิน ผ่านผ่านชุดกรองลงมาหรือเปล่านะครับเศษก้อนหินเศษดินเศษอะไรอ่ะผ่านชุดกรองลงมาไหม นะครับแล้วก็มาเข้าห้อง เข้าห้องสายพานนะครับเข้าตรงนี้ อ่าเข้าตรงนี้ออกตรงนี้นะครับ วิ่งมาล็อกกับสายพานแล้วก็กระเด็นออกกระเด็นออกรูนี้ไหม นะครับนี่ก็เป็นอีก อ่าหนึ่งปัจจัยหนึ่งสาเหตุของการวิเคราะห์งานนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ แต่วันนี้นะครับวันนี้เรา รู้ว่าชามคลัตช์นี่ไม่ใช่ของศูนย์นะครับ นะครับ ก็ดูจากร่องรอยนะครับสายพานก็มาถึงแค่นี้ยังไม่ลงมาสุดนะครับ หรือว่าลูกค้าขับไม่เร็วอ่าอันนั้นก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ แต่ปัญหานะครับอยู่ที่ตรงนี้ นะครับ รูที่หนึ่งนะครับ เป็นรูที่เขาเจาะมาใส่สลัก สลักล็อกชามนะครับ ไอ้ไอ้รูตรงกลางเนี่ยนะครับรูที่สองเนี่ย เจาะมาทำไมก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็รูที่สาม ก็เป็นรูสลักรูที่สี่ก็เป็นรูสลัก ก็มีรูเดียวนี่แหละนะครับที่จะต้องทำการแก้ไขปัญหานะครับ ไอ้รูสลักอ่ะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก ถ้ารูสลักก็มีสลักล็อกลงไปแต่ไอ้รูรูที่เจาะมาเปล่าๆเนี่ย เวลาร้อน จระบี ถูกสลัดออกไปจาก ถูกสลัดออกไปจากไอ้ชุดชามหรือเปล่านะครับเนี่ย จระบีที่เขาใส่มานะครับ มันสลัดมันไหลทิ้ง ไหลออกตรงรูรูที่ว่าเขาเจาะมาหรือเปล่านะครับนี่คือต้องเป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่ง นะครับทำให้จระบีแห้งหรือเปล่าเกิดความร้อนแล้วเกิดการล็อกหรือไม่ นะครับ วันนี้ก็ต้องมาทำการแก้ไขแต่วันนี้ผมว่าผมจะเชื่อมเชื่อมปิดรูนะครับ ต้องทำการเชื่อมปิดรูนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ไอชามตัวนี้ชาม ชามสไลด์หรือว่าชุด torque cam เนี่ยนะครับ บางยี่ห้อเจาะมาหกรูเลยนะครับ เจาะมาหกรูเป็นรูสลักสามรูแล้วก็รูเจาะมาไม่รู้ทำไมอีกสามรูนะครับ เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับเหมือนกับรูสว่านเขาแทงครับ แทงตรงนี้ไปทะลุฝั่งตรงข้ามนะครับ เนี่ยก็เลยกลายเป็นหกรูนะครับ เราก็ต้องทำการอุดนะครับเพื่อป้องกันจระบี อ่าสลัดแล้วก็ไหลออกนะครับไหลออกมาข้างในนะครับ ออกมาข้างในก็ออกมาตามแกนนี้นะครับ ทำให้คลัตช์ลื่นสายพานลื่นได้ นะครับ ดูแล้ว เบิ่งแล้วย้อนยุบยุบอยู่พี่น้องเอ้ย นะครับ มันวิ่งไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะครับ นี่จะเป็นปัญหาไหมนะครับสายพานตึงๆหย่อนๆก็อาจจะทำให้ขาดได้เหมือนกัน มีส่วนนะครับ นะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวช่วง ไปเบิกสายพานแท้มาก่อนกับชุดเม็ดตุ้มชุดอะไรเดี๋ยวมารอ ทำการประกอบแล้วก็ผมก็จะอุดรูอุดรูตรงที่ว่านะครับ นะครับเดี๋ยวจะมาสรุปงานอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับจะมาอุดรูรูรูตรงนี้นะครับรูที่ว่านะครับ นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ ไปหาซื้ออะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อ นะครับ